ผัดผัดหมูให้สุกก่อน ถ้าหมูไม่สุกมันก็จะใส่ถั่วไม่ได้เนาะ ผัดหมูแล้วคราวนี้ก็ จะใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายกับน้ำตาล มะพร้าว ขอบคุณนะคะ ใส่ครึ่งกิโล ใส่ครึ่งโล เพราะว่าถ้าเราเอาไปใส่กับถั่วไปผัดแล้วมันก็จะ ดีเนาะ อันนี้ น้ำตาลมะพร้าว นะคะ ล้างล้างสักหน่อยแล้วเราก็เติมน้ำให้ให้มันละลายก่อนเนาะ ล้างไว้เลย กะทิแตงไทยยังติดใจไม่ลืม <laughs> ขอบคุณค่ะคุณยาย คุณยายทำเลยค่ะทำเลย น้ำกะทิแตงไทยลอดช่อง ลอดช่อง น้ำกะทิแตงไทย นี่รอให้น้ำไอ้นี้มันละลายก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวย่าก็จะใส่เกลือ เกลือ เกลือก็ ประมาณสักสองช้อนกะเอา <laughs> กะเอา เพราะว่าย่าก็ทำบ่อยแล้วเนาะ อันนี้ก็ พริกไทย พริกไทยป่น พริกไทยป่นก็ ก็จะใส่ เอาแค่นี้ก่อน ใส่พริกไทยป่นมันจะทำให้หอม ให้ให้น้ำตาลมันละลายก่อนเราถึงจะใส่ถั่วได้เนาะ พอถ้าถึงเวลาเราใส่ถั่วแล้วเราก็เบาแก๊สเนาะถ้าไม่เบาแก๊สแล้วก็ <laughs> มันจะไหม้ก้นกระทะ ถ้าไม่ได้ทักทายใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณน้องหนูขอบคุณคุณตุ้ย ขอบคุณคุณยายแล้วก็น้องพร แล้วก็คุณเก๋ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทักใครก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ คุณกิตนาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เนี่ยเนาะชีวิตแม่ค้า <laughs> ชีวิตแม่ค้าคนที่เขาขายทุกวันทุกวันนะเนาะ พอถึงเวลาเขาก็ต้องมาหาเตรียมของเตรียมอะไร ชีวิตแม่ค้าถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ ถ้าเราทำเราก็ได้อย่างเงี้ยแหละ อันนี้เราก็เบาแก๊สซะหน่อย ถ้าไม่เบาแก๊สก็ไม่ได้ ใส่ถั่วนะคะใส่ถั่ว